นี่ก็อยู่หน้า Apple นะ มารับเครื่องครับวันนี้ คนเยอะมากครับ
ได้เลยใช่ค่ะ
โอเค ครับครับครับ สวยมากเลยครับ อุปกรณ์ในกล่องก็มีนี่ฮะสายชาร์จครับ แล้วก็พิน สมุดคู่มือ ก็ผมก็แกะกล่องนะครับ ก็ รอบนี้ผมเปลี่ยนจาก iPhone สิบสาม มาใช้นี่ฮะ iPhone 17 Pro ครับ ก็ในชีวิตผมอะใช้ iPhone อยู่ เครื่องนี้เครื่องที่สามครับ เหตุผลที่ชอบผมชอบวิดีโอของ iPhone ครับ แล้วผมเป็นคนชอบถ่ายวิดีโอฮะ อย่างช่องของผมเวลาไปไหนก็เนี่ย iPhone เนี่ยหลักๆก็มี iPhone กับ GoPro ฮะ เอาง่ายๆดีกว่า อย่างผมไปวิ่งไปวิ่งที่น่านอย่างเงี้ย ถ้าใช้ GoPro อ่ะภูเขามันจะเห็นแบบ เล็กนิดเดียวอ่ะเออแค่กล้องธรรมดาเงี้ยผมใช้ iPhone สิบสาม ถ่ายไปดูคลิปที่ผมไปวิ่งที่น่านโอ้โห ถ่ายด้วยวิดีโอ iPhone เงี้ย แล้วกันสั่นดีฮะ แล้วก็วิดีโอออกมาสวยมากครับ ผมก็เลยแบบชอบใช้ iPhone แต่ผมว่าไม่ได้เปลี่ยนบ่อยนะ นี่ตอนนั้นใช้ หก เอส หก เอส ก็ยังใช้ได้อยู่นะทุกวันเนี่ย แต่สภาพเย็นมากฮะ อันนี้ หก เอส เปลี่ยนมาเป็น สิบสาม อ่า รอบนี้จาก สิบสาม เปลี่ยนมา สิบเจ็ด Pro ครับ เพราะผมก็ที่บอกไปว่าชอบถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ ก็น่าจะใช้คุ้มอยู่ อันนี้ก็ น่าจะขายไม่รู้ขายได้เท่าไหร่ แต่ถ้าขายแบบไม่ได้ราคาก็คงจะเก็บไว้ฮะ ก็ ประมาณนี้ครับ เอ้ยผมชอบนะเนี่ย สีจริงๆอ่ะ ผมอ่ะ ชอบซื้อให้มันแบบเปลี่ยนไปเลยแบบอันเนี้ย อย่างตัวเนี้ยก็มาตัวเนี้ยเป็นแบบกล้องเฉียง อืม แล้วก็อันนี้ก็แบบตอนแรกก็ ก็ลังเลว่าจะเอาสีอะไรดี แต่ว่าเคยใช้แบบสีแบบ เทาๆก็อันนี้ก็เคยใช้มาแล้ว สีดำมันก็แบบก็อยากได้สีดำนะ แต่มันเป็นแบบน้ำเงินมากกว่า ผมเลยสุดท้ายก็อันนี้ดีกว่า นี่ฮะ ผมก็สวยมากเลยของจริงอ่ะ สวยอ่ะแบบ สวยเลยอ่ะ บางคนก็บอกว่าส้มเลยนะ ส้ม ส้มชาไทย ส้มแมว แมวส้ม ส้มจีวรนะ โอเคฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ น่าจะปิดคลิป แต่เพียงเท่านี้ครับผม Unbox iPhone 17 Pro ครับผม ขอบคุณมากครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ